สวัสดีครับพี่น้องผม เมื่อนี้พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ผ้าพี่ผ้าน้องมาหาเลาะยิ่งป่าคือเก่าแล้วครับ ออกมาหอกหอดไม้แล้วพี่น้องนี่ เป็นหนอง น้ำ สะเทียดเขาคือเก่าแล้วครับนี่ คึมคึมบดบดพี่น้องเลยนั่งทึ่งรถครับนี่ มองนี่เป็น ไอ้ตาน้ำรอดพี่น้อง ตาน้ำรอดครับนี่รถจอดอยู่นี่เป็นตาน้ำเลย คุณขาลังมองเปิดพี่น้องครับ คุณครับน้ำสะเทียดน้ำไหลวนอยู่สะเทียด มันก็ถือเขามองนี้ลอดออกมาพี่เลยพี่น้อง ลอดเขามัดน้องนี่แหละ ปลาบัวเต็มเลยพี่น้อง ก็เลยมานั่งดักเบิ้งมองปากมันเขานี่ครับมีปูน้อยหนึ่ง ที่มีตัวบูบูพี่น้องเลย ออกมาผู้เดียวครับยางกับพ่อได้ขึ้นตรงนี้ นั่งเท่ารถครับเพราะว่ามันบ่มีห่ม เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บด เหลี่ยม เพราะว่าขี่ฝามันไหลขี่ฝาเต็มไฟพี่น้อง เลี้ยวลงน้ำก็เลยเป็นเหลี่ยมๆ เดี๋ยวติดตามมือพี่น้องมันติดมีปลาเห็น เห็นตัวบ่ ว่าฝูงนกเป็ดไหม บินลง เออเพิ่นสิลงหนองบัวนี่หว่า คนอยู่นี่บอกกล้าลงทีเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องที่มีตัวบ่ปลา ปันเป็นปะตองไก่พี่น้องเอ๋ยบัด ว่าสิมาจอบประคอประดู ปลาขึ้นมันเป็นปลาไก่พี่น้องนั่น โอ้แต่ว่าขึ้นเร็ว ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าคือจังขึ้นเร็วกว่าดอกเดียว ไผจะไปยิงทันบัด สิบ่ซ้ำหยอกมันบ่เร็วปาน ว่าเป็นตะปะโดมาเล่นอยู่ทางนี่แท้ว่ะ บ่แม่นพี่น้องกลายเป็นปลาไก่บัด ปลาตองไก่ ซ่อมมึงแล้วปลาก็สิ สามสี่ตัวนี่พี่น้อง เพราะว่าจับเวลาบ่ได้เลย ขึ้นบ่ตรงเวลาเนาะ ขึ้นมั่วๆไปทั่วทีทั่วแดน แบบนี้มันสิทายทันบ่ ปลาขึ้นบ่ ท่อกัน คิดว่าบ่ต่ำกว่าสี่ตัวเด้อพี่น้อง ห้างเทียเข้าเดียวขึ้นห้างเทียก็ โดนบัดมาขึ้นมาขึ้นอะไรๆกันแสดงว่าหลายตัวเติบ โอ้ ขึ้นอยู่หลบบัวพี่น้องเฮ้ยตัวนึง ปาติโถขึ้นไกลเลย ลบบุยมันนึง เกือบโดนนะ โป้ เกือบถึกแล้วพี่น้องเลย เห็นแต่ปลาลบลุยมันนึง พอถึกพอถึกเกือบถึกพี่น้อง <laughs> โอ้ ขึ้นไหนบ่นอกบ้านแตกหนีเบิดซะวะ ไปจังไหนวะ สุยแล้วมั้งอันนี้ เกือบโดนพี่น้องเฮ้ย เอาไหมไหมครับ ตั้งเงิดบ่พี่น้อง ยิ่งทีเดียวตื่นไปเบิดฝูงเลย บ่เฮ็ดขึ้นอีกจักเทียเลยบัดนี้ ปลาบ่มันหน่อยๆตัว สี่ตัวคือหาบ่รู้ ยังบ่เห็นขึ้นอีกอยู่ ไม่อยาก แปลกขนาด มันเป็นสีและประกายกันเฮายิ่งแล้ว กันยิ่งบ่โดนนะพี่น้องเอ้ยมิดซีรีปันหอยไข่ มันหูคือกันเนาะ เดี๋ยวซ่อมมึงอีกคันบ่เห็นขึ้นก็ คือสิเลี้ยวซะแล้วเลี้ยวมึง คิดว่า โอ้ ได้สัตว์ทีเดียวนะพี่น้องเอ้ย เกือบถึก เห็นแต่ปลาลบ วึบนะ ลูกดอกแล่นสากเพิ่น ยึกเลยนะ นึกว่าโดนบ่โดน โอ้ปลาหมูนี่มันเป็นสิแหละพี่น้อง คือจังสิขึ้นคือจังสิขึ้น แต่บ่เห็นขึ้น โอ้เร็วคักพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอก ปลาเร็วปาน โอ้ บ่ได้กินบ่ได้กิน บ่ทันดอกพี่น้องเอ้ยเร็วโพด ปลาก็ได้ สู้ทีเดียวหอดเร็วปานจรวด โอ้ย ปาติโธ บานนี้ก็สิเลี้ยวซะแล้ว บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย ปลาขึ้นเร็วโพด ไปพี่น้อง บ่หมานดอกครับคลิปนี้ ว่าสิไปยิง ปลาดูผลมาพ่อปลาไก่ ปลาไก่ก็บ่เป็นตายิงบัดนี้ มัน ขึ้นเร็วโพดพี่น้องยิง คันขึ้นแบบที่แรกน่ะใครอยู่ ตัวนึงก็ขึ้นอยู่โพน ในกอบัวพุ่นพี่น้องเอ้ย นี่พอได้ซัดทีเดียวของวัด ขึ้นปัจจรวดบัดที่พี่น้องเอ้ยไปขึ้นอยู่หั่น บ่ถือซ้ำมันหันก็ได้ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับ มาจอบปลาโดพ่อปลาไก่ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ จักมันยังนี่ก็ได้ ปอดวอกวอกไปพี่น้องเข้าบ้าน